วันนี้คือเช้าของวันที่ 8 เมษายนนะคะ เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะคะ ยังคงระดมกำลังกันเพื่อจะช่วยกันค้นหาผู้รอดชีวิตใต้ซากตึกสตง.ที่ถล่มลงมาจากเหตุแผ่นดินไหวนะคะ สังเกตจากด้านบนยอดตึกนั่นนะคะ พบว่ามีการเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่เนี่ย หลายนายเลยค่ะ น่าจะมีสัญญาณที่ดีในการค้นพบ เจอผู้สูญหายหรือเปล่า เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย ปีนขึ้นมาอยู่บนยอดตึกอ่ะ 4-5 นาย แล้วก็อยู่ระดับต่ำลงมาจากยอดตึกอ่ะ ก็คือประมาณชั้น3ชั้น4อ่ะ อีก 7-8 นายนะคะ แสดงว่าน่าจะมีอะไรที่ทำให้มีความรู้สึกว่ามีความหวัง ที่จะได้เจอผู้รอดชีวิตแน่ๆเลย เขาถึงได้ ปีนด้วยเท้าเปล่าขึ้นไปกันเยอะขนาดนี้ แต่เราเนี่ยได้เห็นอยู่แล้วล่ะว่าเมื่อช่วงตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ย รถแบ็คโฮ พยายามจะตักและโกย ดินหินปูนเนี่ย มาวางทับตัว เหล็กเส้น เพื่อที่จะทำเป็นเหมือนทางเดินเท้าให้กับทีมผู้ค้นหาเนี่ย ขึ้นไปได้ค่ะ ดูจากภาพนะคะ บริเวณปลายนิ้วที่ชี้ให้ดูนะคะคือเจ้าหน้าที่ เข้าไปค้นหาผู้รอดชีวิตบน ยอดตึกข้างบนเลยค่ะ ขอให้มีปาฏิหาริย์จริงๆ เกิดขึ้นในวันนี้เจอผู้รอดชีวิตยังคงรออยู่ด้านในนะคะ